นะคะร้านหว่า
ขวด20 บาท
จ้าอันนี้กินน้ำอะไรคะ
น้ำขมแล้วก็ อะไรอะเก๊กฮวยกับ หล่อฮังก๊วย
นี่ร้าน เห็นนี่ อร่อยค่ะ น้ำขมในตำนานนะคะ อยู่ที่บางรักจ้า นี่นะคะ แก้วละ10 บาท2แก้วก็20 บาทนะครับจ้าค่ะ